สวัสดีมิตรรัก DRAGON BALL ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับอยู่กับผม BIGCOKE NO.1 กันอีกเช่นเคยนะครับกับเจ้าตัวเกม DRAGON BALL: Sparking! ZERO ในเครื่อง Nintendo Switch สอง นะครับคลิปนี้เราจะมา ทดสอบลองเล่นดูนะฮะท่านผู้ชมนะว่าเป็นยังไงบ้างที่จิมทำออกมาหลาย part เรามีคนขอแบบโหมดนู้นโหมดนี้มานะครับแล้วก็คลิปนี้จะทำมาเพื่อทดสอบประสิทธิภาพนะครับว่าเกมมันรันได้กี่ เอฟ พี เอส อ่าแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะครับกราฟิกเป็นยังไงนะฮะเล่นได้ไหม อ๋อมีภาษาอะไรบ้างเกมนี้นะครับท่านผู้ชมนะอืม แล้วก็ราคาเท่าไหร่ตัวไฟล์กี่กิกะไบต์นะครับท่านผู้ชมนะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับก็หลักๆอ่าตัวเกมนี้นะครับเราจะเริ่มที่ ขนาดไฟล์เกมก่อนเนาะตัวเกมนี่จะอยู่ที่ประมาณสิบกว่ากิกนะท่านผู้ชมนะนี่สิบกว่ากิกเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้เป็น for Nintendo Switch สองนะครับท่านผู้ชมนะ for Nintendo Switch สอง ไหนว่า DRAGON BALL นี่ไง สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง กิกนะท่านผู้ชมนะ for Nintendo Switch สองนะฮะไม่รวม ดี แอล ซี เนาะอืม อ่ามันจะมีซื้อแบบ Nintendo Switch หนึ่งและสองนะครับท่านผู้ชมถ้าแผ่น Nintendo Switch หนึ่งเนี่ยมันจะเสียบเล่นกับสองได้นะครับแต่ว่ากราฟิกมันจะถูกรันแบบบน Nintendo Switch หนึ่งคือคือภาพกากอะท่านผู้ชมส่วน Nintendo for Nintendo Switch สองเนี่ยภาพจะดีขึ้นนะอืมบางเกมอาจจะได้ frame rate เยอะขึ้นด้วยนะฮะอ่าประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเลือกซื้อก็แล้วแต่สะดวกเนาะซื้อแบบแผ่นของนินหนึ่งนินหนึ่งแล้วมาซื้อแพ็คอัปเกรดเป็นนินสองก็ได้นะครับอีกสามร้อยกว่าบาทนะครับหรือว่าจะซื้อเป็นในส่วนของแผ่นของนินสองไปเลยก็ได้นี่ก็แล้วแต่สะดวกนะอืมก็อันนี้เป็นตัวเครื่องเล่นเกมรุ่นใหม่นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ของ Nintendo Switch สอง นะหน้าจอ แปด นิ้วแบตเตอรี่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ชิปแรงขึ้นแรมเยอะขึ้น สิบสอง กิกะไบต์ความเร็ว เอส เอส ดี เนี่ยแรงขึ้นเท่ากับเอ่อความเร็วเมมเอ่อความเร็วรอมเนี่ยแรงเท่ากับ เอส เอส ดี นะห้าร้อยกว่าเมกนะท่านผู้ชมแล้วก็ อ่าความจุเนี่ยสองร้อยห้าสิบหกกิกนะสามารถใส่เสริมได้นะท่านผู้ชมอืมตัวนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจตัวเครื่องก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะตัวแผ่นเหมือนกันนะครับแผ่นก็ราคาประมาณอ่านินหนึ่งประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะส่วนนินสองประมาณ สองพันห้าร้อย ประมาณนั้นแหละคนดูไปคนดู let's go ตัวเกมมีภาษาไทยนะสามารถปรับภาษาไทยได้ จะพูดว่ามันมีภาษาไทยทุกโซนเลยมันมันก็น่ามันก็น่าจะมีทุกโซนนะเพราะว่านินสองมันไม่เลือกแล้วทีนี้ถ้าซื้อแบบนินสองนะ มาคนดูผมมาเล่นแบบเนื้อเรื่องให้ดูก่อน มันจะมีแบบโหมดเนื้อเรื่องด้วยนะฮะเอาละไป ซุนโกคู แต่ภาพถือว่าใช้ได้นะคนดูเจ๋วเลยนะ เดนมาเนสเปเปโอวินชาแนมเฟกพีโอปิ้ว ฮ่า โดนต่อยหลัง โอเคข้ามเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ดาวนามิกแล้ว เอาหน่อยครับเอาหน่อยครับ อย่างนี้นี่เอง โอเคมาลุย เกมนี้มันก็จะมีให้เล่นแบบแนวอ่าออนไลน์ด้วยนะท่านผู้ชมนะเราเล่นกับเพื่อนได้สองคนนะเกมนี้เออแบบต่อสู้กันเองไง เล่นออนไลน์ก็ได้นะครับ local match เจอกันเอง อ่า เอฟ พี เอส เกมนี้รันได้สามสิบ เอฟ พี เอส นะต่อให้ต่อ dock ไม่ต่อ dock ก็รันได้สามสิบนะท่านผู้ชมแต่ว่าพอเป็น for Nintendo Switch สองเนี่ยภาพมันจะกราฟิกมันจะจัดเต็มหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่ นี่อุ้ย อุ้ย เอาดิใช้พลังก่อน โอ้ นี่ อือ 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 อืม มันจะเหมือน DRAGON BALL บูโดไคอะคนดู บอลกิงกี ไปติดบูทครับ เดี๋ยว อือ เรียบร้อยไหมนั่นน่ะ เฮ้ยโคตรเจ๋งเนี่ยหน้าจอเป็ดนิ้วมันเล่นเต็มตานะท่านผู้ชมนะแล้วแบตเตอรี่มันค่อนข้างอึดนะครับพอมันปรับให้เป็น สามสิบ เอฟ พี เอส นะแบตเตอรี่นี่อึดกับพวกเครื่องเล่นเกมเกม อาร์ โอ จี อะไรหรือ Lenovo Legion Go หรือว่า Claw อ่า เอ็ม เอส ไอ Claw นะท่านผู้ชม เอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ยแต่ใช้ได้อยู่ สลับร่าง skill มันโกงนะสลับร่างเนี่ย อ่าประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของอ่า พี วี พี ไม่ใช่ พี วี พี เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องคนดู เอาละ เฮ้ยเจอกับฟรีเซอร์ อุ้ย อุ้ย โอ้ย โหดอยู่นะคนดูนะ โดน เอาหน่อยเอาหน่อยใช้พลังก่อนครับ เอาดิ เฮ้ย อือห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 ือ ปึ๊บสวย โดนเออไปคืน กดอ่า เอ นี่จะเป็นเขาเรียกแดชนะ สวยอือ อ่าไม่โดนเหรอ โดน อืม แรงจัดซุนโกคูเรา โดนอืม ยาวๆฮะคนดูรันได้สามสิบ เอฟ พี เอส นะต่อด็อกก็ได้สามสิบนะคนดู ก็ประมาณนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นในส่วนของ เอ่อ พี วี พี บ้างนะครับทุกผู้ชมนะ พี วี พี เงี้ ก็ถือว่า <laughs> ถือว่า Nintendo เขาน่าจะทำให้มันได้หกสิบนะจริงๆเกมเนี้ย เพราะ อาร์ โอ จี ยังทำได้นะครับ นิ่งๆด้วยนะฮะ ก็เสียใจหรือแอบเสียใจมันอาจจะแบบให้เล่นพกพาไม่ว่าจะเป็นจับถืออย่างเงี้ยหรือว่าต่อ dock ก็ได้แค่สามสิบนะครับ มันมันจะพูดว่า for Nintendo Switch สอง ผมก็ผมว่ามันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยกระดากปากเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ โอเคศึกชิงเจ้ายุทธภพละกันออฟไลน์
よりすぐりの猛者たちが集まっていますよ。
ไปกันต่ออันไหนอ่าเซลเกมไหมคนดู
強さに自信のある者はどんどん参加してほしい。
ตันนะสุดเด้
ゲームの始まりだ。
โอ้ยปัดฝุ่นยังไงให้ฝุ่นมันมา <laughs> โอเคเอาธรรมดาไป let's go ผมว่าผมจะเลือกตัวใหม่ให้หน่อยนะ นี่ซุนโกคู เอานี่แหละคนดู เฮ้ยเดี๋ยวผมเอ้ยเลือกตัวใหม่ดีกว่า อันไหนวะคนดูเลือกไงวะตัวใหม่ เซตเลือกตัว ฟึบย้อนกลับมาก็ เลือกตัวก่อนเลือกตัว
腕に自信のある者はいるか。挑戦者求む。
อันนี้จำกัดตัวละครไหม กดแก้ไขก่อนดิ ไม่มีจำกัดเวลาสามร้อยหกสิบด่านสุ่มเลือกการต่อสู้แบบเดียวแบบเปลี่ยนตัวได้ การต่อสู้แบบทีมดีกว่าเอออันนี้เลือกตัวอิสระโอเค ไม่มีโอเค บันทึกก่อนเลย พับเรียบร้อย แป๊บนึงคนดูผมย้อนลงมาก่อน
よりすぐりの猛者たちが
เซลเกมเออผมจะเล่นเซลเกมอยู่แล้ว
集まっていますよ。全世界注目のセルゲーム、地球の名門をかけた
จริงๆมันมีให้ปรับตัวให้เลือกตัวอยู่นะมันเป็นมันอยู่ด้านหน้าคนดู เอาช่างมันเถอะนะผมจะเอาซุนโกคูเนี่ยลงไป เอาบอทแกร่งเลยแล้วกัน ให้ผมได้สูสีหน่อยนะฮะ แต่ผมชอบจอนะจอมันแปดนิ้วมันใหญ่เต็มตานะครับท่านผู้ชม นี่ไงเลือกทีมแล้วโอเคสวย บางตัวมันยังอันนั้นอยู่นะท่านผู้ชมนะ นี่โอ้เบจิโต้ โกฮังอยู่ไหนวะอยากเล่นโกฮัง นี่ท่านบิวก็มี เอานี้ดีกว่านี่จิริน
今が時か。
เริ่มต่อสู้ เอาจิรินลงไปต่อย
皆さんご注目。
เย้
いっ回戦が
โห มีหูคล้ายๆกันด้วยนะจิริน
開始。
มาเลยครับ นี่โหยังโหด
時間の無駄だ。一瞬で終わらせてやる。
นี่ฟรีเซอร์ฟรีเซอร์ร่างไหนผมจำไม่ได้ร่างเกือบขั้นสุดแล้วใช่ไหม
世界注目のセルゲーム、地球の命をかけた戦いが
ปึ๊บมา เอ้ย เออ โดนครับ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน นี่สวนคืน อือ มาดิ อือระเบิดพลัง อ๋อ ระเบิดไม่โดน พลังหมดคนดู นี่สวนคืนครับ ก็จะมีแบบว่ามันเบลอๆหน่อยนะนี่เห็นไหมเห็นไหมฉากที่แบบมันต้องโหลดอ่ะ อื้อ แต่ก็ถามว่า พอได้ไหมคนดูพอได้นะเล่นได้เลยแหละ นี่ ดีดเข้าไปครับสวย สวย อือ ไม่โดนคนดู สวย เอาดิ เว้ย นี่ เฮ้ย นี่ โอ้ย โอ้โห โอ้โห นี่เนี่ยสวนคืน นี่เนี่ยสวนคืน โดนครับช็อตนี้ อื้อ แตกเลยฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Dragon Ball Sparking Zero นะ อ่า ต่อให้ต่อ dock หรือไม่ต่อ dock ก็รันได้ สามสิบ เอฟ พี เอส เท่ากัน แล้วก็เป็น for Nintendo Switch สองนะสำหรับตัวนี้นะสำหรับใครที่สนใจตัวแผ่น for Nintendo Switch สองนี่ก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะ for Nintendo Switch หนึ่ง ก็อยู่ประมาณ อ่า พันแปดร้อย นะครับ ซึ่งมันเสียบเล่นด้วยกันได้นะสำหรับ หนึ่ง ไปเล่น สอง นะครับ แต่ว่าถ้าสองมาเล่น หนึ่ง จะไม่ได้นะท่านผู้ชม อ่า ตัวนี้ แล้วก็ไฟล์เกมก็ประมาณ อ่า สิบ กว่ากิกนะท่านผู้ชมนะ อ่า แล้วก็ต่อให้เสียบ dock ไม่เสียบ dock ก็จะรันได้ สามสิบ เอฟ พี เอส เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้เลยกันนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนนะครับ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปทั้งตัวแผ่นตัวเครื่องนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า